สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนเย็บกางเกงที่ขาดบริเวณก้นแบบนี้นะคะนี่ค่ะก่อนอื่นเราก็หาด้ายที่มีโทนสีเหมือนกันแบบนี้นะคะวันนี้ก็จะเป็นด้ายเบอร์6619แบบนี้ค่ะและเข็มนะคะจะเป็นเข็มสอยเบอร์8แบบนี้นะคะ นี่ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็ร้อยด้ายและเข็มเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะแล้วก็ทำการม้วนที่บริเวณปลายด้ายนะคะ นี่นะคะม้วนเข้ามาเลย ม้วนให้เป็นปมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็กลับด้านกางเกงนะคะเพราะว่าเราจะเย็บด้านในค่ะ นี่นะคะ ส่วนนี้จะเป็นบริเวณที่ขาดนะคะ นี่นะคะโดยที่พี่อ้อมจะเย็บขยับออกมา3ฝีเข็มแบบนี้นะคะ เราก็จะเย็บตามรอยเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะเย็บเข้ามาเลย นี่นะคะซึ่งพี่อ้อมจะเย็บตามรอยเข็มเดิมเลยนะคะนี่นะคะเย็บตามรอยเข็มเดิมเลย เราพลิกมาฝั่งนี้ แล้วเราก็จะเย็บตามรอยเข็มเดิมเลยนะคะ นี่นะคะเราก็ทำแบบนี้จนสุดรอยที่ขาดเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะเมื่อมาสุดรอยที่ขาดแล้วนะคะเราก็เย็บเกินออกมาอีก3ฝีเข็มนะคะเพื่อไม่ให้ด้ายขาดค่ะ เย็บให้ตรงรอยเดิมเลยนะคะ นี่นะคะแล้วเราก็ดึงผ้าให้ตึงแบบนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็เย็บวนกลับอีกรอบนึงนะคะ นี่นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็เย็บวนกลับอีกรอบนึงค่ะโดยให้ปลายเข็มนะคะตรงกับรอยที่เราเย็บรอบแรกแบบนี้นะคะ ให้ชนกันแบบนี้นะคะเส้นนี้นะคะจะเป็นเส้นที่เราเย็บรอบแรกนะคะเราก็แทงเข็มลงไปให้ตรงกับรอยที่เราเย็บแบบนี้นะคะ นี่ค่ะโดยพลิกมาอีกข้างหนึ่ง นี่นะคะโดยที่เราจะให้ปลายเข็มนะคะตรงกับรอยด้ายตัวเดิมนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะโดยให้ด้ายชนกันพอดีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะทำให้ดูทีละช่องแบบนี้นะคะ นี่นะคะเมื่อสังเกตดีๆนะคะ ก็คือฝีเข็มจะติดกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ทำแบบนี้จนสุดรอยที่ขาดเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการม้วนเก็บปลายด้ายได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเย็บเข้ามาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ปลายด้ายฝั่งนี้นะคะ พันที่ปลายเข็มประมาณ3รอบค่ะ เราก็ดึงขึ้นมาเลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ตัดด้ายออกได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปรีดนะคะ เพื่อเก็บรายละเอียดอีกรอบนึงนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่พี่อ้อมไปรีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวตะเข็บก็จะเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดูด้านนอกกันค่ะ นี่นะคะ รอยก็จะเรียบเนียนเลยนะคะ ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆนะคะ น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ